สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูการแยกพอร์ตไม้เมล็ดนะคะ วันนี้จะเป็นยิมโนด่างนะคะ ก็เป็นยิมโนที่มุมเกษตรเอาเขาออกมาวางข้างนอกไว้หลายวันนะคะ แล้วก็เขาก็อาจจะแห้งหน่อยนะคะ ก็จะสังเกตนะคะว่ายิมโนที่มุมเกษตรจะเอามาแยกวันนี้เนี่ยเขามีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ เขาเริ่มที่จะเบียดกันนะคะ อย่างพอร์ตนี้นะคะอ่ะจะมีต้นเล็กๆที่เขาแทรกอยู่นะคะ ที่เขาโดนต้นใหญ่เบียดนะคะ ทีนี้มุมเกษตรจำเป็นต้องมาแยกเนาะ เพื่อที่จะแยกต้นเล็กต้นใหญ่เลี้ยงต่างหากนะคะ เขาจะได้ไม่เบียดกัน แล้วก็จะได้เจริญเติบโตไปพร้อมๆกับเพื่อนๆได้นะคะ โดยวิธีการแยกเนี่ยมุมเกษตรก็จะรื้อเขาออกมา อ่ะ รื้อเขาออกมาแบบนี้เลยนะคะ ไซส์เล็กมุมเกษตรก็จะเอาไปอยู่กับไซส์เล็กด้วยกันนะคะ อ่ะ ไซส์เล็กๆแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาไป เอ่อ เอาเขาไปปลูกใหม่นะคะ อีกที่หนึ่งแล้วก็จะเลี้ยงระบบเปิดระบบปิดต่อนะคะ ส่วนไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมามุมเกษตรก็จะแยกไซส์ใหญ่เลยนะคะ กับไซส์เล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปเลี้ยงต่อในระบบเปิดนะคะ แต่ว่าจะแยกขนาดของเขาเอาไว้เพื่อที่ อ่ะสวยมากนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเอ่อรดน้ำหรือว่าดูแลเนี่ย จะได้ดูแลได้ได้ได้โอเคเหมาะสมกับขนาดต้นของเขานะคะ อย่างต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้ความชื้นรดน้ำวันละครั้งนะคะ ส่วนต้นใหญ่แบบนี้เนี่ยสองวันครั้งก็ยังได้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เวลาเขาโตเขาก็จะโตพร้อมๆกัน แล้วก็ไม่เบียดกันด้วยนะคะอ่ะเห็นไหมเขาจะมีเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ ถ้าเราเอาไว้แบบนี้ต่อไปเนี่ย ต้นใหญ่ก็จะเบียดต้นเล็ก แล้วก็สุดท้ายต้นเล็กก็อาจจะตายได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้รับแสงเนาะ ก็เป็นวิธีการเอ่อแยกที่มุมเกษตรใช้ที่สวนนะคะ หลังจากที่เราแยกเสร็จเนี่ย มุมเกษตรก็จะเอ่อเอาเขาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำเพื่อที่จะล้างราก แล้วก็บางบางต้นนะคะ เขาก็จะมีเป็นบางต้นเขาก็จะมีเป็นตะไคร่เกาะอยู่นะคะ มุมเกษตรก็ต้องล้างแล้วก็ทำความสะอาดเขาให้ให้ตะไคร่ออกไปหมดก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปปลูกนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆไปดูต้นที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้นะคะ อ่ะฝั่งนี้นะคะจะเป็นต้นที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้หมดแล้วนะคะ อ่ะนี้มุมเกษตรจะปลูกเขาไว้ที่ถาดไดโซนะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นถาดไดโซก็ได้เป็นเอ่อถ้วยโฟมหรือว่าเป็นจริงๆชุดนี้เนี่ยถ้าใครที่มีเวลาก็สามารถที่จะแยกเป็นกระถางเดี่ยวได้แล้วนะคะ ไซส์นี้นะคะอ่าเห็นไหมมุมเกษตรจะแยกขนาดไซส์เอ่อเพาะไว้ต่างหากนะคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงมานะคะ ที่จริงจะเลี้ยงต่อในระบบปิดก็ได้ระบบเปิดก็ได้ไซส์นี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไซส์เล็กๆนะคะ ที่มุมเกษตรเลี้ยงในระบบปิดนะคะ เพราะว่าระบบเปิดเนี่ยเขาเขาก็คงจะรอดยากนะคะ ก็คือต้องต้องคอยมารดน้ำเขาตลอดเวลานะคะ เห็นไหมมุมเกษตรเลี้ยงเขาต่อในระบบปิดแบบนี้นะคะ จะได้เขาจะได้รับความชื้นเอ่อตลอดเวลานะคะ เขาจะได้แบบ เจริญเติบโตได้ดีนะคะเนาะนี่ก็เป็นวิธีการแยกพอร์ตที่สวนของมุมเกษตรนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้วิธีการไหน วิธีแยกพอร์ตยังไงบ้างนะคะ แต่การที่เราแยกพอร์ตแบบนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือเราแยกต้นใหญ่ออกมาเลี้ยงกับต้นใหญ่เนาะต้นเล็กออกมาเลี้ยงกับต้นเล็กนะคะ ก็คือเขาจะเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ขนาดเขาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ทำให้เขาไม่เบียดกันนะคะเนาะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยนะคะ เทคนิคดีๆที่แต่ละคนใช้ที่สวนของตัวเองนะคะ แบ่งปันกันได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้มาเจริญเติบโต เราจะได้มาติดตามการเจริญเติบโตของยิมโนด่างชุดนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อีกสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นนะคะ สวยขึ้นมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ